สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็จะมาทำอาหารมาแล้วนะครับ อาหารพื้นเมืองนะครับ คือแกงโฮะนะครับ ครับแกงโฮะคือ เอาอาหารที่เขากินมาหมด หรือว่าอาหารที่เขาซื้อใส่ตู้เย็น มันหลายหลายวันแล้วเขาก็เอามารวมกันครับถ้าทำแกงโฮะนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือแกงฮังเลนะครับ แกงมันเล หน่อไม้ดองนะครับ ผักต่างๆอันนี้คือมะเขือนะครับ มีหมูนะครับ มีพริกนะครับ กระเทียมหอมแดงนะครับ พริกกระแต้นะครับ อันนี้ก็คือมะเขือพวงนะครับ อันนี้ก็เป็นผักต่างๆนะครับ ใบชะพลูนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ นี่คือ แกงมันเลนะครับแกงฮังเลถ้าแกงโฮะค่ะแกงฮังเลนี่บะลำละนี่แกงฮังเลนะครับแกงที่เขาเก็บไว้หลายวันเขาเอามาร่วมกันมาโคโฮะนะครับเดี๋ยวเขาจะไปโคโฮะนะครับ เป็นอาหารเหนือนะครับโคโฮะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโคโฮะเป็นอย่างไรนะครับ ผักมาหั่น ประมาณนี้นะครับ เอาไปใส่โคโฮะ ผักหั่นเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเขาก็จะคั่วโฮะนะครับ โอ้ทำพริกจะเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้ไปคั่วโฮะนะครับ พริกผมไม่คั่วครับ ใส่หน่อลงไปครับ หน่อส้มลงไป คั่วก่อน เอาเนื้อลงไปคั่ว เอาไปคั่วรวมกันนะครับ นี่นะครับ ใส่หม้อขางโอ้โอ้เลย กินกันสองวันสามวันนั่นเนอะ นะโคโหนะครับ โคโหคือแกงที่เราซื้อมาไม่ได้กินใส่ตู้เย็นหรือกินข้าวยาก็เหลือเราก็เก็บเก็บหอมหอมออกไป เอามาโคโห เพิ่ม กะปิพริก กระเทียมหอมแดง แล้วก็ผักสมุนไพรเพิ่มลงไปแค่นั้นนะครับ ใส่บะเขือ ใส่ผักลงไปแล้วครับ เติมน้ำไปให้หน่อย ใส่บะขูดไปนะครับ ใส่ใบมะกรูดไปให้มันหอมนะครับ ใส่ผัก ใส่วุ้นเส้น ใส่บะขูดสุดท้ายนะครับ ตอนนี้แกงโฮะก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วย กินกันแมลงนี่ครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชิมดูครับ อืม เหมาะขนาด มากินครับ แกงโฮะครับ อืม อืม มันต้องลำด้วยแกงโฮะนะ แล้วอุ่นๆ ฮ้อนๆ เนาะ อร่อย